จับแน่นๆนะดังนะ ปรมินทร์พืชผลนี่ล่ะเอาเอามันก็จับไปสั้นบาทเนี่ย ลงมาล่ะ มันไหลบ่เบียเบิ้งนะ แน่นแน่นแน่น
งานเยอะมีทางออก
ดังเลยวะอย่าอย่าทำอย่างนั้นมันจะไหลลงมา ดังจับดีๆเด้อ ไม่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 ทำเดี๋ยวให้น้าเบียร์ลงก่อนมันจะไหลแล้วนะนี่จับ มันสิไหล จับไว้แน่นๆมันจะไหลแล้ว โอเค จับแน่นๆไว้เลยอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยเดี๋ยวว่ามีลิงหน่อยเนาะ